ในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับพี่เหาได้แนะนำวิธีการทำ watermark แปะไว้บนรูปของเรานะครับ มีทั้งแบบ text แล้วก็แบบ Graphic ทีนี้ในแบบ Graphic เนี่ยถ้าเราอยากจะได้ ตัวหนังสือหรือว่าลาย Graphic ที่มันมองทะลุลงไปได้แบบที่พี่เหาทำเนี่ยนะครับ จะทำยังไงพี่เหาได้ติดเอาไว้ ในตอนนี้พี่เหาจะมาแนะนำให้นะครับ เริ่มต้นนะครับเราต้องเตรียมไฟล์ก่อนนะวิธีการเตรียมไฟล์นะครับต้องเตรียมไฟล์แบบนี้คือทำให้มันเขาเรียกว่า transparent คือมันทะลุได้เป็น layer ที่มองทะลุได้ใน Photoshop เนี่ยทำยากนะครับ เปิดใน Photoshop จากนั้นเลือกไฟล์แล้วก็เลือก New นะครับ เราก็จัดขนาดไว้ตามที่เราต้องการนะแต่จุดที่สำคัญก็คือ background content เนี่ยให้เลือกเป็น transparent นะครับแล้วก็กดโอเค จึงเราจะได้ ไฟล์ที่มันเป็นแบบเหมือนกับเป็นไฟล์เปล่าๆ เป็น layer ใสๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะพิมพ์เทคอะไรลงไป เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เราเลือกเป็นเทคตรงนี้พิมพ์ลงไป two how dot com โอเคนะครับ ได้ละ อืม อันนี้ได้แล้ว แล้วเราก็เลือกฟอนต์อะไรตามปกตินะครับ แต่นี้พี่หาวจะไม่ได้เลือกเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้สาระสำคัญอะไรนะครับ ถ้าเป็นลาย Graphic ก็ได้นะครับ เราก็เลือกนี้ โอเค เอานี้แล้วกัน จึ้งอ่านะครับ อันนี้พี่หาวขอเลือกเป็นพิกเซล เวลาที่เราวาดลงไปนะครับ เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเราวาดลงไป ปึ้งอ่าอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับมองทะลุลงไปอีกนะครับ เป็น สองชั้น จากนั้นเนี่ยเราก็จัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่เราต้องการ แล้วก็สั่ง export ออกไป ทีนี้เวลาที่จะ export ตรงนี้ออกไปนะครับ ต้องเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ save for web แล้วเลือกตรงนี้เป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ นะครับ จุดที่สำคัญตรงนี้นะครับ ก็คือ transparency เราต้องติ๊กเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นแถบขาวๆออกมาอย่างนี้นะครับ ให้มันมองทะลุเป็น transparency นะครับ อย่าลืมนะครับ พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ แล้วก็ transparency จากนั้นกด save ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นลาย Graphic ที่มองทะลุได้เวลาที่เราเอาไป ทำบน Lightroom เวลาจัดการกับ watermarks นะครับ ลองทำดูแล้วก็ ใช้งานดู